โรงเรียนบ้านชุมภูทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 94 คน บริหารงานโดยนางสาวณัฐพัฒน์ รวิชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมภูทอง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 คน การบริหารด้วย CPT 5D โมเดล เป็นการบริหารงานโรงเรียนด้วยการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจนเป็นระบบ มีแผนการดำเนินงาน วางแผนปฏิบัติงาน การควบคุมกำกับดูแล เกี่ยวกับการบริหารงบประมาณ งานบุคคลและงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการนิเทศภายใน มีการประชุมแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อรับฟังความคิดเห็นของครู มีการพัฒนาการบริหารงานอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ เพื่อประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ประกอบด้วย C. Change Management การบริหารการเปลี่ยนแปลง P. Participation การมีส่วนร่วมของครูและบุคลากร T. Technology ก้าวทันเทคโนโลยี C คือกระบวนการทำงานของผู้บริหารและผู้ร่วมงานที่มีระบบตามแผนที่ได้จัดทำไว้ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนั้นบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อองค์กรโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านโครงสร้าง องค์กร วัฒนธรรม กระบวนการทำงาน เทคโนโลยี หรือสภาพขององค์กร แบบเดิมไปสู่องค์กรแบบใหม่ คือองค์กรแห่งการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ P คือประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาหน่วยงานอื่น โดยเฉพาะภาคี 4 ฝ่าย โดยกำหนดเป็นหลัก 5 ระ คือ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ ในการปรับปรุงระบบการบริหารจัดการ T คือครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการสถานศึกษา และบริหารจัดการในชั้นเรียน บริหารจัดการสถานศึกษาเป็นฐานมุ่งเน้นการกระจายอำนาจ หรือการมีส่วนร่วมของบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครู รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนร่วมในการวางแผนและการตัดสินใจ ร่วมสร้างความเข้าใจในการดำเนินงาน สร้างการยอมรับ ความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของชุมชน เกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของเกิดความภาคภูมิใจในผลงานที่ตนมีส่วนร่วม กระบวนการพัฒนาเกิดความต่อเนื่องและก่อให้เกิดผลสำเร็จสูงสุด จากการให้ความสำคัญและความร่วมมือในการบริหารจัดการของสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างสถานศึกษา มีการให้บริการสถานที่ของโรงเรียนในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของชุมชนและหน่วยงานอื่น ผลจากการดำเนินงานทางโรงเรียนบ้านชุมภูทอง ได้ประเมินความพึงพอใจของผู้ปกครองในการประชุมผู้ปกครองนักเรียน การช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมและแก้ปัญหา การอ่านออกเขียนได้ให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีส่วนร่วม ส่งผลให้เกิด 5D ประกอบด้วย D1 นักเรียนดี นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ รักการอ่านและการค้นคว้า มีทักษะการคิดวิเคราะห์ และสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ มีคุณธรรม รักความเป็นไทย รักความเป็นท้องถิ่น ใส่ใจในการร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง D2 ครูดี มีความเป็นมืออาชีพ มีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ มีทักษะการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีคุณธรรมจริยธรรม จิตสาธารณะ จงรักภักดีต่อองค์กร มีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตามศักยภาพเต็มกำลัง ความสามารถตามมาตรฐานสากล D3 ผู้บริหารดี เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาวิชาการ หลักสูตร นวัตกรรม และกระบวนการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน โดยอาศัยการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง D4 สถานศึกษาดี เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพการจัดการศึกษาเทียบเคียงมาตรฐานสากลบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่อบอุ่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้เป็นที่ยอมรับของสังคม D5 ชุมชนดี ชุมชนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในรูปแบบกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือมีส่วนร่วมด้านช่วยกันจัดการศึกษา พัฒนาโรงเรียน การจัดการเรียนการสอน ทั้งในรูปแบบกำกับส่งเสริม สนับสนุน ปรับปรุง พัฒนา คุณภาพการศึกษา สู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืน